วันนี้วันที่ 18 มกราคม 2569 ก๊อฟเดินทางมากราบขอพรกับหลวงปู่เถิง ปัญญาวโร วัดบ้านอาลัย ตำบลจาน อำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษครับ เนื่องในนับศักราชใหม่ ปีใหม่ 2569 และวันนี้ก๊อฟตั้งใจมาหาหลวงปู่ และได้นำเสื้อผ้า เสื้อกันหนาวสเวตเตอร์ มาแจกให้กับพี่น้องชาวบ้าน บ้านอาลัยอีกด้วยครับ สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างมากเลยครับ เห็นพี่น้องชาวบ้านเลือกเสื้อผ้ากันอย่างมีความสุข ตัวก๊อฟเองก็สุขใจอิ่มใจอย่างมากครับ เชื่อกันว่าหากเรารู้จักแบ่งปัน ก็ทำให้ตัวเรามีความสุข ทั้งผู้ให้และผู้รับ สร้างสังคมที่น่าอยู่และอบอุ่นมากขึ้นครับ แล้ววันนี้ก๊อฟถวายรังนกกราบขอพรหลวงปู่ หลวงปู่ก็เมตตานำด้ายมงคลมาผูกแขนให้พรให้กำลังใจในการดำเนินชีวิตครับ
มีคาถาอุปคุตอยู่นำ มีคาถาพระธรรมครบถ้วน พญาอินทร์ล้วนล้วนลงมาหา ว่าให้ผู้เอาขวัญผู้ควรผูกไว้ ให้เป็นแม่นายฟ้าขวัญเข้ามาผูกคอผูกแขน ผูกเอาน้องคนมา
และนอกจากนี้แล้ว หลวงปู่ยังให้พรแก่ศิษยานุศิษย์ผู้ศรัทธาบารมีหลวงปู่ ได้รับพรอันเป็นมงคลในวาระปีใหม่ 2569 นี้ไปด้วยกันครับ อนุโมทนาสาธุครับ
สาธุเด้อ เจ้าที่สามที่นักตอนนี้ที่ผู้นำคำแม่พระไม่ลืมเด้อ เงินพญาพงศ์คนเดียวพระพระพระสงฆ์คนเดียว มันเลยขอให้ศักดิ์สิทธิ์ให้ครูบาอาจารย์ลูกเดียวของ ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเทอญ เจ้าที่สถานก็ดี นางธรณีก็ดี ผู้อยู่นำกำแพงแผ่นดิน ให้ซอยค้ำซอยชู ซอยเราสองสา พญาอินทร์พญาพรหม สาธุ ธัมมา อาหุ นะโมพุทธายะ ยะถาพุทธัมโมนะ นะนะอาตวายะ มะอาหุ นะโมพุทธายะ สาธุ
สาธุ